เทศน์มหาชาติคืออะไร และมีวิธีการจัดอย่างไร วันนี้ DHARMA CORRECT จะนำเสนอให้ทุกท่านได้รับทราบกันนะครับ เทศน์มหาชาติคือ เทศนาเวสสันตรชาดก เป็นบุญพิธีที่นิยมจัดให้มีกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ ส่วนมากจัดในวัดเป็นหน้าที่ของชาวบ้านและวัดนั้นๆ ปกติให้ มีหลังฤดูทอดกฐินผ่านไปแล้ว จนถึงฤดูหนาว นิยมจัดเป็นงาน2 วัน คือ วันเทศน์เวสสันตรชาดกทั้ง 13 กัณฑ์ 1 วัน และวันเทศน์จตุราริยสัจจกถา ท้ายเวสสันตรชาดกอีก1 วัน วันแรกเริ่มงานด้วยพิธีตักบาตรทำบุญพระทั้งวัด หรือเลี้ยงพระตามจำนวนที่เห็นสมควร แล้วเริ่มเทศนาเวสสันตรชาดก ตามแบบเทศน์ต่อกันไปจนถึง 13 กัณฑ์ ถึงเวลากลางคืน บางแห่งก็จัดปี่พาทย์ ประโคมระหว่างกัณฑ์หนึ่งๆ ตลอดทั้ง 13 กัณฑ์ด้วย วันรุ่งขึ้น ก็ทำบุญเลี้ยงพระอีก แล้วมีเทศน์จตุราริยสัจจกถา ในระหว่างเทศน์จบก็เลี้ยงพระเพลก็เป็นอันเสร็จพิธี ระเบียบพิธีในการเทศน์มหาชาติ ที่นิยมกันเป็นหลักใหญ่ๆดังนี้ 1. ตกแต่งบริเวณพิธี ให้มีบรรยากาศคล้ายอยู่ใน บริเวณป่าตามท้องเรื่องเวสสันตรชาดก โดยนำเอาต้นกล้วยต้นอ้อย และกิ่งไม้มาผูกตามเสา และบริเวณรอบๆธรรมาสน์ ประดับด้วยธงและฉัตรตามสมควร 2. ตั้งขันใหญ่หรือจะใช้อ่างใหญ่ ที่สมควรก็ได้ ใส่น้ำสะอาดเต็ม สำหรับปักเทียนบูชาประจำกัณฑ์ ในภาชนะ ระหว่างที่พระเทศน์ พอเสร็จพิธีแล้ว ก็ถือว่าเป็น น้ำพระพุทธมนต์ที่สำคัญ ภาชนะที่ใส่น้ำนี้ จะตั้งอยู่หน้าธรรมาสน์กลางพิธี 3. เตรียมเทียนเล็กๆจำนวน 1,000 เล่ม แล้วนับแยกจำนวนเป็นมัดๆ มัดหนึ่งมีจำนวนเท่าคาถาของกัณฑ์กัณฑ์หนึ่ง แล้วทำเครื่องหมายไว้ให้ทราบ ว่ามัดไหนสำหรับบูชาคาถากัณฑ์ไหน เมื่อถึงคราวเทศน์กัณฑ์นั้น แค่เอาเทียนมัดนั้นออกมาจุดบูชารอบๆภาชนะน้ำ ต่อกันไปจนจบกัณฑ์ ก็จะหมดมัดพอดี ครบ 13 กัณฑ์ถ้วน จำนวน 1,000 เล่ม เท่าจำนวนคาถา บางแห่งนิยมทำธงเล็กๆ 1,000 คัน แบ่งจำนวนคาถาประจำกัณฑ์เช่นอย่างเทียน แล้วปักธงบูชาระหว่างกัณฑ์ บนหยวกกล้วย แต่การใช้ธงไม่เป็นที่นิยม เช่นเทียน การจุดเทียน หรือการปักธงบูชากัณฑ์ดังกล่าวเป็นหน้าที่ของเจ้าภาพผู้รับกัณฑ์นั้นๆ กัณฑ์เทศน์เวสสันตรชาดก มีวิธีเทศน์เป็นทำนองโดยเฉพาะ จะต้องได้รับการฝึกอบรมศึกษาต่อท่านผู้ทรงคุณวุฒิทางนี้เป็นพิเศษ